สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ reset ลีก พี วี พี เรียบร้อยนะครับอ่าเปิดกาชากันตามชอบนะอ่ะชอบ Ranger เปิด Ranger ชอบเกียร์เปิดเกียร์นะครับอ่ะยังไงก็ได้นะอ่ะสงกรานต์นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างอ่ะขอให้เที่ยวกันปลอดภัยสนุกสนานกันนะครับวันนี้เดี๋ยวมาเปิดกาชากันนะครับ ก็แน่นอนนะรีวิวซิลฟี่ไปนะครับ ผมก็ยังมองว่ามันก็ยังติดความสามารถดีนะครับ แล้วก็เล่นเป็นทีมเนี่ยก็ผลักค่อนข้างจะดีอ่านะครับ เพราะว่าอ่า ไอ ดี อย่าง ไอ ดี ขโมยแฟนโหยโหดมากลองไปดูแล้วกันนะ พัฒนาขึ้นมาเยอะมากครับ เล่นเป็นทีมก็ดีนะครับ แต่ว่าจุดอ่อนก็ยังมีชัดเจนตัวซิลฟี่นะ เรื่องของความเปราะบางนะครับ แล้วก็เรื่องของความแม่นนะความหนักอาจจะยังไม่ได้โหดมากมายนะส่วนรูเดียสเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะดูครบเครื่องอ่ะก็ไปดูคลิปรีวิวเอาตามนั้นแล้วกันนะอ่าใครคิดว่าเจ๋งก็เปิดตามล่าครับ ใครคิดว่าไม่เจ๋งก็ไม่ต้องเปิดอ่านะครับหรือว่าไม่โหดก็ไม่ต้องใช้ง่ายๆครับ คิดว่าดีก็ใช้เพราะอย่างที่บอกนะว่า Ranger บางตัวเนี่ยมันอาจจะโหดมากพอนะครับในทีมของเราอ่าในลีกของเราศัตรูในกลุ่มที่เราเจอเนี่ยมันอาจจะโหดมากๆฉะนั้นเนี่ยอ่าแนะนำว่าเปิดก่อนเปิดคู่เทพก่อนอย่างเงี้ยผมเปิดก่อนนะอ่านะครับเอาให้ได้คู่เทพนะครับอ่าวันนี้มาเริ่มกันที่ ไอ ดี สองอ่ะก็ยังเปิดไม่ได้นะ คือบทแต่เกลือก็เกลือบ้างครับ เกลือต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนะ ไอ ดี นี้นะยังไม่ได้ Ranger มาเพิ่มเติมนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับขอโปรโมทเว็บครบวงจรโลเทคช็อปนะครับเอาบนเว็บสินค้าต่างๆมากมายนะ สมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สาย ไอ ดี ป้ายเหลืองห้ามพลาดเลยอ่า ไอ ดี โคโลโบเกิดชาตินี้เพียงเทพซีซั่นสองนะครับหรือโคโลโบเก่านะ ที่ยังเก่งยังโหดเรามาไม่ทันครับ หรือแสงมืดที่ยังเจ๋งๆอยู่นะครับอ่ะก็ไปจัดได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ได้ ไอ ดี นะครับหรือซื้อ ไอ ดี จากบนเว็บนะ ให้ทักแชทเพื่อขอเชื่อม ไอ ดี ได้เลยครับทั้งบนเว็บอ่ะบนเว็บก็ทักแชทได้เลยนะ เว็บโลเทคช็อปครับแล้วก็เพจ Facebook ส่วนตัวของแบงค์ลีฟอ่ะแบงค์ลีฟเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ มีบริการกลางครับซื้อขายดีนะครับอ่าถ้าจะกลางเนี่ยให้ดึงจากลิงก์เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่คอมเมนต์นะอ่าจะได้เจอแต่ตัวจริงครับ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าจะกลางเนี่ยเจอตัวปลอมเนี่ยผมช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ ทั้งเกม Line Ranger ทั้งผมช่วยไม่ได้อ่าฉะนั้นเนี่ยทำอะไรให้ดึงตัวจริงอาจจะได้ปลอดภัยมากสุดจะซื้อจะขายนะ ก็ให้กลางกันให้เรียบร้อยครับอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับทั้งเว็บครบวงจรโลเทคช็อปนะครับแล้วก็เพจ Facebook ส่วนตัวของแบงค์ลิฟอ่าดึงเจ้าตัวนะ โดยตรงครับไปกลางได้เลยนะครับอ่ะมาเปิดกันครับอ่าคลิปนี้ผมปั้นเอาไว้ล่วงหน้านะอ่ะเปิดกันหมดครับสี่สิบสองใบอ่าสองใบเปิดไม่ได้นะห้าใบเปิดได้หนึ่งครั้งนะครับอ่าซึ่งแน่นอนนะคือตั๋วกาชานะครับ ยังมีน้องๆถามเข้ามาคือเกมจะไม่ทำอะไรที่แบบว่ามันข้ามระบบหรือแบบว่าเสียระบบนะเออฉะนั้นนะครับตั๋วกาชาก็จะไม่ได้เอาไปเปิดอ่าเกียร์นะครับอ่าเกียร์ต้องใช้ ruby นะ คือถ้ามันจะฟรีจะง่ายทุกอย่างเกมก็ไม่น่าจะไปไหวนะครับอ่าเช่นอ่า Ranger ครับน่าจะแบบส่งให้กันได้อ่าอย่างนี้ก็จะสร้าง ไอ ดี ต่อให้มีกฎกติกาแค่ไหนอ่ะคนก็จะหาทุกอย่างนะครับมาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าที่สุดนะ ซึ่งเกมก็จะไม่คุ้มนะครับ คือ ก็ก็เข้าใจอย่างที่บอกว่าเกมอ่ะเขาก็ต้องการเอากำไรพัฒนาต่ออ่าอันนี้คือแน่นอนความโกงความเกลือนู่นนี่นั่นอ่ะแต่ว่าจุดต่างๆเขาควรจะแก้ไขปัญหาให้ได้รวดเร็วอ่าตรงนี้ผมก็เห็นด้วยเหมือนกันนะว่าบางส่วนยังค่อนข้างล่าช้าติดต่อลำบากนะครับคือเออะไรก็มาหา TKrangers คืออย่างที่บอกครับว่าคือผมก็จะช่วยนะคือถ้าเกิดว่างแล้วรู้ว่าเฮ้ยปัญหาแบบเนี้ยอ่าเราเราแก้ได้เราช่วยได้เราก็จะแจ้งนะแต่ว่าคืออยากให้ลองมาเป็น TKrangers ดูนะว่าแบบมาเยอะครับคือบางทีนะช่วงช่วงไหนที่แบบเจอปัญหาเดียวกันเยอะๆนะครับก็มากันวันหนึ่งแบบ ยี่สิบสามสิบ คนนะแล้วเป็นปัญหาเดียวกันนะผมก็ตอบไม่ไหวนะเอออันนี้คือเรียกได้ว่าก็เข้าใจด้วยนะครับแล้วก็แบบอ่าเวลาเรามีปัญหาอย่างเรื่องของไอ้เนี่ยก็กลายเป็นดราม่าไปอีกนะว่าแบบเอ้ยอ่ากิจกรรมของไทยไม่ได้เบิ้ลแล้วของนอกได้เบิ้ลอย่างนี้นะบางคนก็มาบ่นนะครับโอ้แบบไม่น่าเปลี่ยนเลยอะไรประมาณนี้นะอ่ะมีอะไรก็แจ้งตัวเกมกันอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องผ่านผมแล้วกันนะคือเวลาผมทำอ่ะผมคือช่วยช่วยเหลือผู้คนอ่าซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตเนี่ยเอ้ยมันจะมีการปรับปรุงแก้ไขยังไงอย่างที่บอกครับทุกอย่างที่ได้ข้อมูลมาเรานำสิ่งดีๆเนี่ยมาบอกให้กับเพื่อนๆอ่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเกมเขาเกิดแบบว่าบิดเราที่หลังเนี่ยเราก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมไม่ใช่ผู้ไม่ใช่ผู้พัฒนาเออประมาณนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ย ก็ก็ให้เห็นใจด้วยให้เห็นใจเราด้วยเราช่วยเหลือผู้คนเนี่ยเราก็ให้ความรู้อะไรต่างๆว่าแบบเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะเออซึ่งพอโดนเกมบิดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราก็โดนบิดไปด้วยนะเออกลายเป็นเราก็มาโดนด่าด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ไปแจ้งเขาอะอ่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างก็จะต้องกลับมาเท่าเทียมกันเออทุกอย่างมันต้องเอาให้ได้ครับเท่าเทียมกันนะไม่งั้นก็ผู้เล่นก็จะมีดราม่าแบบนี้ไปโดยตลอดนะครับอ่ะโอเคบ่นเรื่องเกมเยอะเกลือเลยครับ เปิดกันต่อ ไอ ดี เจ็ด นะครับ อ่า เจ็ด นะครับ เมกูมิน เก้า ดาวแม็กนะครับ แน่นอนนะ ต้องการพักพวกครับ มาติดหยุด ห้า วินาที อ่ะ นอกนั้นตัวอื่นผมไม่มีหยุด ห้า วินาทีนะ อ่ะ อยากได้ สองตัวครับ โลภมากนะครับ อ่า ผมเปิดหมดเลยนะครับ อ่า ผมเปิดหมดเลยครับ เนื่องจากว่า อ่า เดือนหน้าเดี๋ยวค่อยเก็บกันใหม่ อ่า เดือนนี้ขอก่อน ขอคู่เทพก่อน อย่างที่บอกอยากได้คืออยากได้จริงๆนะ เพราะว่าผมมองว่าคอมโบอ่ะมันมันค่อนข้างดีนะครับ คือเล่นเองอ่ะ ผมว่าน่าจะรู้กันอ่ะ เอาจริงขึ้นไปแบบต้นต้นเพชรหนึ่งนะครับ อ่า แล้วหรือบางทีอาจจะแบบเพชรสองเงี้ย ก็เริ่มจะเจอแล้วนะ คือด้วยความสามารถแบบมันติดค่อนข้างจะโกงครับ ข้ามเดือนไปแล้วอ่ะ ถามว่าจะติดดีอยู่ไหม เรทมัน เก้าสิบ เปอร์นะ มันติดดีอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะติดให้โหดๆเนี่ย มันอาจจะมีการ buff กัน nerf ได้อ่ะความสามารถผมบอกแล้วนะ ความสามารถเนี่ยมัน buff มัน nerf อยู่ตลอดเวลาต้องใช้คำนี้ เพราะว่าเดี๋ยวพอความสามารถมันวนกลับมาใหม่อย่างนี้นะ มันก็กลับมาโหดอีก เออครับคือเกมเขาต้องมีการ buff กัน nerf เพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะมีความสามารถเก่าวนไปวนมานะครับ มีความสามารถใหม่ขึ้นมานะเพื่อที่จะให้มันขายได้ เออนะครับผมไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมันจะมีความสามารถเกิดใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยมันจะโหดมากกว่านี้ได้ไหมอ่านะครับส่วนหยุดห้าวินาทีเนี่ยหลายคนบอกว่าจะมีหยุดระดับสองไหมเป็นอาจจะหยุดเจ็ดวินาทีคือผมว่าห้าวินาทีเนี่ยมันเยอะมากพอแล้วนะไม่น่าจะมีระดับสองอ่านะครับยิ่งมาแบบหยุดสิบวินาทีโอ้โหบอกเลยเลิกเล่นดีกว่าเพี้ยงเพี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเลยนะเพราะว่าเวลามันติดมันติดทีทั้งสิบตัวได้เลยครับลองคิดดูนะเราต้องมานั่งดูมันดูมันปล่อยตัวมาตีแล้วอ่ะเออสิบวินาทีครับมันนานไปครับ เออฉะนั้นนะครับไม่น่าจะมีระดับสองอ่ามันไม่เหมือนเพิ่มแร่นะเพราะว่า คือเพิ่มแร่เนี่ยมันเริ่มมาจากสามร้อยซึ่งสามร้อยอ่ะมันกระจิบกระจ้อยร่อยมากนะมันก็เลยมีระดับสองคือก็เลยข้ามก้าวกระโดดเลยนะจาก สามพัน เป็นอ่า หนึ่งพัน ซึ่งอย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะมีระดับสามอ่ายกเว้นว่าอนาคตจะแบบอ่ามีกงมีเกียร์หรือว่า Ranger ใช้แร่น้อยอะไรประมาณนี้ก็ค่อยว่ากันไปอีกทีนึง อ่านะครับฉะนั้นเนี่ยต้องวิเคราะห์ดูก่อนว่าแบบเฮ้ยมันจะมีระดับสองไหมนู่นนี่นั่นครับคือบางอันมันโหดอยู่แล้วครับพอมันโหดอยู่แล้วปุ๊บเนี่ยไม่จำเป็นต้องเพิ่มระดับขึ้นมานะ อ่านะครับอ่าหรืออย่าง เพิ่ม cooldown skill อ่านะครับ skill delay ไอความสามารถล่าสุดกับไอ Ranger สองตัวนะครับสองตัว ของของ อ่าของคู่รองอ่าของคู่รองของของเดือนนี้นะครับตัวลิเนียเพอร์เซนานะครับอ่าแล้วก็นานาโฮชิอย่างนี้นะคือด้วย Ranger มันไม่เก่งมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยดูติดไม่ค่อยดีแต่จริงๆเนี่ยตัวความสามารถผมมองว่ามันดีได้นะคือความสามารถเนี่ยมันเป็นกลุ่มเดียวกับตัวหนืดและหนืดอยู่แล้วนะครับคือมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการปล่อยตัวซึ่งต้องเป็นตัว max ขึ้นไปถึง rate จะติดดีมากๆถ้าตัวไม่ max เนี่ยมันจะติดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับซึ่งมันเหมือนกันอยู่แล้วกับกลุ่มตัวหนืดและหนืดอ่าเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าปัญหาเนี่ยมันมีเพียงแค่ว่าตัว Ranger มันยังไม่ได้โหดชนิดที่ว่าอ่ามันส่งผลนะครับต่อศัตรูจริงจังเนี่ยนะครับอ่าขัดขวางทักษะฝั่งศัตรูนะครับคือผมมองว่าตัว reset ไม่น่าจะ reset ได้ทันถ้าตัว Ranger มันโหดมากๆคือคู่นี้เสียดายนะครับถ้าเกิดเกมทำมาเก่งในระดับที่แบบเฮ้ยมันใช้ได้หรือมันยืนได้เพราะว่ากลุ่มความสามารถเนี้ยมันเหมือนตัวหนืดและหนืดนะครับที่ Ranger จำเป็นจะต้องปล่อยตัวออกมาแล้วต้องยืนให้ได้นานๆด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดโดนตีแตกปุ๊บความสามารถโดนปลดล็อกทันทีนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยอ่าก็ไม่มีระดับสองละถือว่าเป็นความสามารถที่ดีแล้วเพียงแต่ว่าอ่า rate การติดอ่านะครับ rate การติดนะครับที่เป็นค่าแฝงอ่ะที่ผมเคยเอามาให้ดูนะครับว่าเกมเขาแอบปรับขึ้นลงเลยตัวเลขเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเฮ้ยมันปรับขึ้นลงนะครับอ่านะครับก็ที่เหลือเหลือแค่ตัว Ranger นี่แหละที่แบบถ้าตัว Ranger มันออกมาดีอนาคตก็น่าสนใจแต่ว่าณตอนเนี้ยมันไม่มีตัวดีๆสักตัวนะมันก็เลยกลายเป็นกลุ่มความสามารถที่ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เปิดกันต่อ ไอ ดี แปดนะครับมาแปดได้ตัวซิฟี่แล้วนะอ่ายังไม่ได้รูเดียสนะครับก็มีหยุดห้าวินาทีสามหน่อเฮ้ยก็โหดได้อยู่นะอ่าส่วนกบนะครับผมมีกบ อ่าเก้าดาวนะครับ น่าจะเยอะอยู่นะยังไม่ได้ปั้นเลยโอ้โหตัวเลยครับ อ่ะเดี๋ยวตัดสินใจดูก่อนเออเอายังไงดีนะอ่ะเดี๋ยวเปิดทั้ง Ranger นะครับเปิดทั้งเกียร์นะเพราะว่า ไอ ดี นี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะว่า จะทำตัวไหนเป็นเก้าดาว max อ่าเพราะว่า ไอ ดี ห้าผมทำรูเดียสไปละ ถือว่าแจ่มอยู่เหมือนกันนะ อ่ะส่วน ไอ ดี นี้ก็ ถ้าทำแบบว่าไม่คิดอะไรมากก็แบบเฮ้ย ทำทำซิลฟี่ก็ได้เออให้แบบว่าเก็บเอาไว้รีวงรีวิวนะหรือแบบว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าแล้วก็ไปทำตัวเมกุมินเออยังไงก็ได้ครับเออ ถ้าเป็นเพื่อนๆนะก็ยังไงก็ได้ครับคือบางคนอาจจะแบบเน้นเอาเก่งดีกว่านะอ่าซึ่งสมมติว่าแบบเฮ้ยเมกุมินโอ้โหดูคลิปรีวิวแล้วแบบมันโหดมากๆสุดท้ายเดี๋ยววันหนึ่งโดนปรับจนแย่เราก็ไม่รู้นะอ่าแล้วแต่ว่ามันเพิ่งออกมาใหม่ๆครับคือจุดหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเพราะว่าอ่าโคโนซึบะมันเพิ่งมาเองครับยังมีเวลาโหดอีกนานครับ เออเกมไม่น่าจะใจร้ายขนาดนั้นนะ อ่านะส่วนตัวใหม่ก็แน่นอนครับ step แรกก็คือเก่งในเดือนเก่งอยู่แล้วครับข้ามเดือนนะข้ามเดือนเนี่ยมันจะโดน nerf มาหนึ่ง step ก่อนครับซึ่งถ้าเกิดตัวมันโหดเนี่ยมันก็จะยังโหดอยู่อ่ายังโหดอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าข้ามเดือนไปแล้ว nerf หนึ่ง step เฮ้ยมันยังโหดอยู่อันเนี้ยมันมักจะโหดยาวแล้วอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปดูรายละเอียดครับคือรีวิวไปแล้วนะผมมองว่าเฮ้ยมันดูแบบค่อนข้างจะถึกใจได้และ damage ก็หวังผลได้อยู่เหมือนกันนะอ่าฉะนั้นเนี่ยรูเดียสผมค่อนข้างชอบนะครับส่วนซิลฟี่ก็อย่างที่บอกนะว่าผลักนะครับกับติด combo โอเคอยู่นะครับ อ่านะบางตัวอย่างที่บอกครับทดสอบหนึ่งต่อหนึ่งอาจจะแบบไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายให้ดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆว่าแบบเฮ้ยมันแม่นไหมอ่ามันแรงไหมมันมันเปราะบางไหมนะครับที่เหลือก็นำไปเล่นเป็นทีมอ่าถ้าเกิดเล่นเดี่ยวแล้วแบบไม่ไหวเนี่ยก็เล่นทีมก็ต้องพึ่งเพื่อนเยอะๆหน่อยอ่านะครับพึ่งตัวรอบข้างใส่เกียร์ดีๆครับอ่ามันก็ได้เป็นเป้าหมายนะให้เราแบบเฮ้ยค่อยๆพัฒนาไปทีละนิดทีละนิดนะครับ อ่าดู ไอ ดี ขโมยแฟนนะไปดูคลิปกันได้ครับ โอ้โหพัฒนามาแบบค่อนข้างจะไกลมากอ่ะ ไอ ดี นี้จะเป็น ไอ ดี ที่เปิดเกียร์ดีกว่าเพราะว่ากบมีเยอะอยู่เหมือนกัน อ่านะเดี๋ยวเปิดเกียร์บ้างครับรูเดียสดูทรงแล้วไม่มานะ รูเดียสไม่มากบเก้าดาวนะครับตอนนี้มีสองโจทย์เท่านั้นครับก็คือจะไปปั้นตัวของ อ่าหาเกียร์ให้ตัวอะไรก่อนดีอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้โหเลือกยากจริงนะครับ เรมอ่ะเรมมีโดนแน่นอนอยู่เมกุมินยังไม่มีโดนแน่นอน อ่าม็อบมีอยู่อ่ะซิลฟี่ยังไม่มี สรุปเปิดให้เกียร์ให้ตัวอะไรดีอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงแล้วกันนะ อ่าอันนี้เป็นโดนแน่นอนโอ้โหอันนี้ผม เอาไว้นี่ดีกว่าอ่ะมาเอานี้ดีกว่าครับ โอเคจัดไป จะออกหรือเปล่าฮึบอ่ะมาลุ้นกันครับ โอ้โหคลิปนี้จะไม่ออกเลยทั้งอย่างหนึ่งใช่ไหมเนี่ย โอ้โหบทจะเกลือก็เกลือนะคือเหมือนแบบช่วงช่วงเลแตกมันไปหมดแล้วมั้งเนี่ย เออโอ้โหออกนะแต่ออกชิ้นนี้ อ่ะมาอยู่กับ ไอ ดี นี้ก็โอเคนะถือว่าได้ห้าเวทโจมตีสูงนะครับรถแรกก็โอเคอยู่สูงอยู่เหมือนกัน เออเอาไม่ใส่เมกูบินเลย เออ โอ้โหออกอย่างนี้ มันก็ดีนะแต่ว่าเกียร์ชิ้นนั้นมันไม่ได้โหดเท่าไหร่ครับอยากได้เกียร์โคราโบ แปดดาวด้วยเอาโดนแน่นอนดีกว่าโดนแน่นอนมา โอ้โหถุงมือครับอันนี้ผมบอกก่อนนะถุงมือเนี่ยแม้ว่าค่ามันจะสูงมากแต่เกียร์ก็มีค่าแฝงเหมือน Ranger นะเออนี้ผมบอกก่อนนะลองนำจับไปใช้ก็ได้ครับแต่ว่ายุคนี้อย่างที่บอกว่ามันมันต้องลดแร่เยอะอยู่นะ อ่าบางชิ้นเนี่ยหกดาวเนี่ยไม่ค่อยอยากจะมองแล้วครับอ่ะเปิดไม่ได้ครับ ไอ ดี แปดนะครับ เปิดกันต่อ ไอ ดี เก้านะครับ ไอ ดี สุดท้ายนะครับอ่ะแม้ว่าได้รูเดียสมาแล้วอันนี้เกียร์ก็ได้แล้วนะครับผมอยากได้ซิลฟี่อ่าก็คือมา combo นะครับหยุดห้ากันอ่ะหนึ่งหนึ่งตัว สองตัวนะครับอ่ะก็เลยอยากได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะอ่ะเปิดหมดเช่นเดียวกันครับอ่ะโซลูบี้นะครับผมจะเปิดกบอ่ะเพราะว่าผมมี น่าจะมีกบเก้าดาวอยู่สามตัวนะไอดีนี้ อ่ะสามตัวนะครับเอาโอเค เปิดหา ซิลฟี่อ่ะเปิดตู้นี้เลย เออเพราะว่ารูเดียสได้แล้วครับปรากฏว่านานาโฮชิมาเกลื่อนตลาด อ่ะมาลุ้นกันครับ เปิดหมดเหมือนกันนะอ่านะแล้วเดี๋ยวเก็บใหม่ครับเดือนหน้าว่ากันอีกทีนึงเออคือเดือนหน้าก็ไม่ได้เน้นอะไรมากครับเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยรอบ Ranger ตัวปกตินะครับรู้กันอยู่แล้วครับว่าเดี๋ยวนี้คาดหวังยากนะคือไม่เหมือนเมื่อก่อนครับที่ตัวปกติเนี่ยโอ้จระเข้อย่างเงี้ยโอ้ยมาโหดนะนะดูริยาง combo บาวไฟครับพอมายุคนี้เนี่ยผมไม่แนะนำแล้วอ่ะมันเป็น combo แบบไกลๆแล้วอ่ะ คือยังไงก็ต้องหา Ranger ตัวหลักๆนะครับ อ่านะครับอันนี้คือ ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วพอออกมาดีนิดนึงอ่าอย่างตัวของอ่ามูลชาละวันอย่างเงี้ยนะครับความสามารถเก้าดาวเป็นหยุดห้านะครับคือไอ้ที่หลักผมก็ทำมาเล่นนะครับมันก็เล่นได้แค่ประมาณหนึ่งพอระยะเวลาผ่านไปแป๊บเดียวก็ไม่เก่งแล้วคือเรียกได้ว่าโดน nerf ไวไปหน่อยตัวปกติก็เลยไม่ได้คาดหวังมากอ่านะครับเดือนหน้าก็จะไปคาดหวังในส่วนของ Ranger แสงมืดใหม่นะครับ อ่านะครับแสงมืดใหม่ก็ไปลุ้นกันว่าจะโหดแค่ไหนนะครับก็เป็นรอบภาคพื้นอ่าตรงกับรอบตัว อ่าแสงหรือมืดน่าจะน่าจะมืดแล้วนะน่าจะมืดแล้วเพราะว่าล่าสุดเป็นซีรีส์ไอดอลใช่ไหมอ่าน่าจะเป็นตัวธาตุมืดนะก็ต้องเดี๋ยวไปรอดูนะครับว่าเฮ้ยตัวจะเป็นยังไงใช้ดีแค่ไหนเฮ้ยซิลฟี่ออกหน่อยออกหน่อยครับอยากได้นะอ่าไม่ใช่ไม่เก่งนะครับอ่าไอดีแบบนี้ของผมอ่ะอยากได้อยู่แล้วครับเพราะว่าพอ combo มันตึงขึ้นมาเนี่ยอ่ะเกมตั้งรับก็จะต้องโหด อ่ะซื้อดีกว่า ซื้อเพื่อล่อนะครับ อ่าทีนี้กบม่วงยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ อ่ะตั๋วซื้อซะเลยครับยังไม่ได้ซื้อนะอ่ะซื้อครับ จัดไปครับอ่ะสองรอบสุดท้าย ถ้าไม่ออกนะเอากบมาให้ด้วยนะโอ้โหนี่ตู้เพิ่มเรทจริงปะเนี่ย โอ้ทำไมเปิดหลังๆนี่ผมไม่ออกเลยนะโหแรกๆออกกระจุยกระจายครับแต่ว่ารอบนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เหมือนกันนะอ่าไอดีหลักได้รูเดียสอ่านะครับไอดีสามได้รูเดียสเหมือนกันนะอ่าไอดีห้าได้คู่เลยอ่าไอดีห้าได้คู่เทพ ไม่ใช่ดิไอดีห้าได้รูเดียสไอดีหกได้คู่เทพเลยทั้งรูเดียสทั้งฟิตนะครับ เจ็ดอ่ะเมื่อกี้เพิ่งเปิดนะครับแปด ได้ตัวหนึ่งอ่าเก้าได้ตัวหนึ่งนะครับสิบได้ไปแล้วแต่ได้ฟิต เออนะครับ แล้วก็ อ่าลึกลับยังไม่ได้นะครับขโมยแฟนได้ฟิตอ่ะเดี๋ยวค่อยไปตามล่ากันต่อนะอ่าไอ้นี่ขโมยแฟนเพิ่งทำไปแล้วเปิดไปแล้วนะครับก็ยังไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยตามล่ากันต่อนะ คือเรียกได้ว่าก็ออกเยอะนะครับใน ไอ ดี ที่มันออกอ่ะเปิด กบ โอเคครับอ่ะได้กบเก้าดาวมาครับก็แน่นอนครับไปลงที่รูเดียสก่อน อ่านะครับเพราะว่ามี ไอ ดี ที่ทำเมกูมินไปแล้ว ก็แยกๆกันรีบงรีวิวบ้างครับ อ่าตัวดีครับไปหยิบจับตัวไหนก็ได้นะคือบางตัวมันเก่งอย่างสมมุติว่าคนถามเข้ามาเนี่ยโอ้ตกใจตกใจคนถามมาเยอะช่วงนี้ว่าแบบเฮ้ยรูเดียสกับตัวของอ่าเมกูมินจะเลือกทำตัวไหนดีคือธาตุมันต่างกันแล้วอะ อ่านะครับมันก็ต้องเลือกหยิบจับกันเอานะว่าแบบเฮ้ยเราต้องการจะไปจัดการธาตุไม้ตึงๆไหมอ่ะเพราะว่าไม้ตึงๆอยู่สูงก็เยอะเนี่ยเมกูมินช่วยได้นะครับอ่านะครับส่วนตัวของรูเดียสเนี่ยอ่าลีกทั่วไปเจอธาตุน้ำเยอะเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะอ่าฉะนั้นต้องไปเลือกเอาถ้าถามผมอะผมก็ต้องดูว่าทีมของเราเนี่ยอยากได้แบบไหนอ่าหรือแบบเฮ้ยตัวแบบเมกูมินหายากนะอ่าเอาเมกูมินก่อนอ่าแล้วรูเดียสก็ใช้ Hyper Max ไปก่อนอ่ะยังไงก็ได้ตัดสินใจกันตามชอบแล้วกันนะ อ่ะไม่ออกครับ เอาโอเคครับใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับอ่านะครับอยากให้ได้นะจริงๆนะทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะจะได้เล่นกันสนุกสนุกนะครับอ่ะซึ่งผมทิ้งท้ายกันด้วยทางเลือกทางนี้นะครับเป็นเว็บครบวงจรโลเทคช็อปนะครับบนเว็บสินค้าต่างๆมากมายนะครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสายดีป้ายเหลืองห้ามพลาดเลยนะอ่านะไปหาซื้อทำมาปั้นเล่นเองปั้นขายต่อยังไงก็ได้ครับ ไอ ดี โคโลโบเกิดชาตินี้พี่กรุงเทพซีซั่นสองก็มีนะโคโลโบเก่าจากมือเก่าที่ชอบนะไปจัดได้เลยนะครับส่วนใครที่ได้ ไอ ดี หรือซื้อ ไอ ดี จากบนเว็บนะครับให้ทักแชทไปเพื่อขอเชื่อม ไอ ดี นะฮะทักแชทได้นะทั้งบนเว็บโลเทคช็อปนะแล้วเพจ Facebook ส่วนตัวของแบงค์ลีฟอ่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับมีบริการรับกลางนะอ่าให้กดตามลิงก์อ่านะจะดึงกลางนะต้องดึงตัวจริงนะเราพิมพ์หาเองบางทีตัวปลอมขึ้นมาลากยาวเลยนะครับอ่าเพราะว่าเป็นเจ้าใหญ่นะก็จะมีโจรตัวปลอมเนี่ยเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยไปตามลิงก์จะดีกว่านะครับอ่ะซึ่งก็มีบริการรับกลางซื้อขายดีเกม Ranger นะครับบริการต่างๆในเกม Ranger นะก็รีบไปจัดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับทั้งเว็บครบวงจรโลเทคช็อปนะครับแล้วเพจ Facebook ส่วนตัวของแบงค์ลีฟอ่ะบริการต่างๆเนี่ยดึงจากลิงก์ได้เลยนะครับอ่านะครับแล้วก็ กลุ่มอ่ากลุ่มครับกลุ่มพูดคุยเกม Line Rangers อ่ากลุ่มหลักแสนอ่ากลุ่มหลักแสนเลยนะสนใจพูดคุยซื้อขายดีนะครับก็ไปตามลิงก์ที่แปะไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ